ไหม เป็นหยังเนี่ยมันอยู่โรงพยาบาล มันอยู่โรงพยาบาลเป็นหยัง
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง เป็นหยังยังเจ็บท้อง
บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จัก
เทิงเจ็บท้องเทิงไอ
เจ็บท้องทั้งไอเจ็บท้องก่อนแม่นบ่ที่แรก
ไอก่อน
ไอก่อน
เจ็บท้อง
ไอหยัง I love you
จักยังไอยัง
แม่เฒ่าอายุ90บอกว่า I love you สั้นสั้นฉันรักเธอว่าซั่นเด้เราเว้าเด้
อืม
แล้วไปจำมาแต่ไส
อืม
อายุ 90
เขาก็สิจำไม่เบิดล่ะผู้ใดก็ได้
อัน นี้แม่ผมนะไม่ต้องดราม่านะนี่แม่ผม
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เอ้าก็บอกกันสองคนนี่นะก็บอกคนอื่นเด้ก็บอกเขาเจ้าเด้เขามีคนทักมาถามอีกว่าอ้าวทำไมแม่สมควรมีลูก5คน
อืม อืม
ทำไมมันมีไอ้เสื้อแดงนี่คนเดียวคนอื่นไปไหนหมด
อืม
ดราม่าหรือเปล่า
โอ้
ก็บอกว่าไม่ได้ดราม่าก็นี่แม่ตัวก็มาดู เดี๋ยวแม่จะออกโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ออกโรงพยาบาลเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่น
อัน นี้แม่พูดไทยเดี๋ยวผมแปลเป็นลาวให้ <laughs> ออกบอกพรุ่งนี้ออกมื้ออื่น แล้วยังไงต่อ แล้วลูกชายจะไปไหนอันนี้ลูกชายใช่ไหม
ลูกชายกลับบ้าน
บ้านไหนอ่ะ บ้านกุทลือ
นครปฐม
เอ้าโอ้บ้านอยู่นครปฐมติ
จ้ะ
อ้าวอยู่บ้านอยู่นครปฐมมาสั่น แล้วไปทำอะไรนครปฐมลูก
ไม่รู้ว่าการงานอะไรยายก็ไม่รู้
แล้วทำอะไรอีกนอกจากทำงานออนไลน์แล้วทำอะไรอีก ดูอะไรอีกลูกเขยทำอะไรลูกชายทำอะไรอีก
ทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ก็ทำการงานบ้านนั่นแหละทุกอย่าง
แล้วลูกเขยดูแลแม่ยายดีเปล่า
ดีมาก
เออ
ดีมากๆทำบุญ
เออดีมากๆทำบุญ
ไม่เสีย
แล้ว
พี่นะบอกว่า
แ
วาดนะเขารู้หน้าที่เขาดีไม่ต้อง
ม่น้อยใจไหม
ไม่
ตามหรอกเขาอาจจะ
น้อยใจ
เอออัน
ยุ่ง แม่
นี้ถามก่อนว่า
พี่พูดอย่างนี้เพราะว่าพี่กำลังกินข้าว
จะไม่น้อยใจทำไม
ลูกชายไปดูแลแม่ยายป่วยติดเตียงดูอย่างดีเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้หมดก็เลยมาถามแม่ตัวเองนี่แม่ตัวเองเข้าโรงพยาบาลก็มา
อันไม่ใช่แล้วนี่มันทุ่มครึ่งแล้ว โทรเลยเอื้อยโทรเลยเอื้อย เขาก็เลยบอกให้พี่โทรพี่ก็เลยโทรเออพอดีพี่เชอรี่ทักมาก่อนพี่เลย
ก็เลยถามแม่ว่า แม่
พี่เชอรี่ทัก
น้อยใจไหม
ไม่
มาก่อนใช่ไหม
ที่ลูกชายไปดูแล
น้อยไม่
ป้าแก้วใช่ไหม
แม่ยาย
น้อยใจ
พี่ก็ขำพี่เนี่ยพี่รอเพราะว่าพี่จะตั้งนาฬิกาไว้
มีวาสนาด้วยได้บุญเยอะ ทำบุญ
วาสนา
ถ้าเวลามีประชุมน่ะ
กับคนแก่นี่ ได้บุญเยอะ
กันเราลืมเรายุ่งใช่ไหม
อัน นี้เคลียร์นะอันนี้แม่ตอบเองผมไม่ได้บังคับนะ
พี่จะตั้งนาฬิกาไว้วันจันทร์พี่ก็บอกว่า
แม่สติสัมปชัญญะดีนะแม่บอกว่า
เดี๋ยวมาหาแกะกับข้าวเลยพี่ไปเอาโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวว่าเขาจะ
ลูกชาย ไปมีเมีย แล้วก็
ให้เข้าประชุมวันเนี้ย
ช่วยดูแลแม่ยาย
เออ
แม่ยาย
แม่ยายแม่ย่าเนี่ยดี
แต่ทีเนี้ย พอนั่นอ้าวทำไมไม่นั่นสักทีวะ
แม่ดีใจแม่อนุโมทนาด้วย
ป้าแก้วกับเชอรี่ทักมาแล้วรอค่ะรอ
นี่แม่ป่วย แม่ยายก็บอกว่าก็ให้กลับมาดูแม่
เขาก็บอกว่า
แม่ยายก็เข้าใจแม่ยายก็บอกให้กลับมาดูแม่
ยุ่งอยู่กับแม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะตอนแรกนะ
เพราะนั้นต่างคนสองแม่
บอกแม่ก็
พี่ก็ว่าเออช่างเขาเถอะเดี๋ยวเขาก็
ดีใจ
ลูกก็ดีใจมากๆล่ะค่ะแต่
ว่างเขาก็โทรเองแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่านัดพรุ่งนี้เรา
มันอยู่ห่างไกลกัน
เออแล้วทีเนี้ย
ลูกไปดูแลทางโน้นก็ดีใจเพราะว่า
พอมันเลยไง
ทางโน้นก็เป็นแม่เหมือนกัน
สามีเธอก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นยังไงถูกปะ
แม่เมียก็เหมือนแม่ผัว
ก็บอกว่าพี่
แม่ผัวก็เหมือนแม่กู
โทรเลยพี่ก็เลยบอกว่าไม่ต้อง โทรรอเขาจะยุ่งอยู่เขาติดแต่พอโทรไปอ่ะว่าดันติด
เออ อาการเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้สบาย
สายอ้าวสงสัยติดสาย
หายเจ็บ
สบาย
แม่ตาย
แล้วปวดท้องหายเจ็บแล้วค่ะ
ติดสายใคร เอาเหรอ
พรุ่งนี้ก็กลับได้ให้ยาครบ7ให้ยาฆ่าเชื้อครบ7 แล้วเนาะแมลงนี่
นึกว่าติดสายแม่ตาย
จ้าครบไป
เอาเหรอ
พรุ่งนี้รอหมอมา
แล้ว
ลืมหรือเปล่า
สรุปให้พรุ่งนี้หมอสรุปตรวจร่างกาย
พี่เห็นน่ะพี่ขำมาตั้งแต่นั่น
จ้า
แล้วก็บอกแนวปฏิบัติในการรักษากลับบ้าน
น่ะ ไอ้พอพี่บอกว่า ไม่พี่บอกว่าพอ 347 พี่ว่าเอาละน้องสะใภ้กู
ก็น่าจะได้กลับ ก่อน เที่ยง น่าจะได้กลับก่อนเที่ยงอยู่เนาะ
ไม่ได้หลับได้นอนจนเพี้ยนพิมพ์ตกไปตัวหนึ่งแล้วน่ะ
นั่นก็ เคลียร์นะเคลียร์ประเด็นดราม่านะว่า
พี่ก็เลยนั่นพี่จะรีบไปถ้า300สั่ง100 กล่อง
โพสต์โน่นโพสต์นี่โพสต์นั่นไม่มีอะไรหรอกนะดูแลแม่ยายก็มีความสุขก็อยากโพสต์
สั่ง 100 กล่อง พี่ก็รีบบอกเขาก็ยังไม่อ่านยังไม่ตอบ
ส่วนดูแลแม่ตัวเอง
หาไม่ได้แล้วลูกชายแม่หาไม่ได้ดูแลคนอื่นก็ดี
พี่บอกว่า เป็นอาม่าอยู่นะเนี่ยพี่ก็เลยว่า น้องเมียก็เลยเป็นอาม่าแล้ว
ไม่ใช่แต่ไอ้ญาติไอ้ ไม่ใช่แต่แม่ดอง ดูแลคนอื่นเป็นพระเป็นเจ้าก็เป็นคนที่หนึ่งลูกชายฉันน่ะ เป็นคนดี ไม่รักข้างเดียวรักสองข้าง
ตาจะไหล
รักสองข้างไม่เคยรัก ข้างเดียว รักแม่ของเมียก็รักแม่ของผัว รักด้วย
เคลียร์เนาะ ชัดเจนนะทุกคนนะ เอาแค่นี้นะเผื่อมีคนสงสัยไงว่าเอ๊ะมึงมาดูแลแต่แม่ยายแล้วแม่มึงเป็นยังไงบ้างวะนะเคลียร์นะ
ป่วยกระทันหันล่ะค่ะป่วยกระทันหัน
อันนี้ให้แม่พูดเองไม่ได้บังคับ
มันป่วยกระทันหัน
แต่กลับไปไม่รู้นะอาจจะนินทาลับหลัง
อันนั้นแล้วแต่
อ้าวอันนี้แหละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนหน่อย
จ้าโชคดีนะคะโชคดีโชคด
ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนเด้อสุขภาพีแข็งแรงเด้อ
สาธุสาธุ
ได้